10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้เตรียมพบกับมหกรรมส่งต่อความดี เงินฝากรักษาทรัพย์วาดีอะห์กับกองทุนอิสลามธกส.ต่อที่ 1 จับและแจกรางวัลไปทำฮัจญ์ฟรีจำนวน 16 รางวัล ต่อที่ 2 จับและแจกรางวัลไปทำอุมเราะห์ฟรีจำนวน 35 รางวัล พิเศษจับรางวัลวันละ 50 รางวัล มอบให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ภายในงานพบกับการอบรมหลักสูตรโรงเรียนธนาคารอิสลาม นิทรรศการโรงเรียนธนาคารอิสลาม การแข่งขันตอบปัญหาศาสนาประกวดอานาชีส ชมการแสดงอานาชีดระดับอาเซียนจากไบยินุน และร่วมต้อนรับประธานในพิธีพณท่านจุฬาราชมนตรี พากันมาชมช็อปชิมกับสินค้าฮาลาลมากมาย 10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ยิ่งฝากมาก ยิ่งมีโอกาสมาก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการศรัทธาชนสัมพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีแห่งนี้ครับเป็นประจำทุกๆวันนะครับวันนี้ผมอับดุลรอชิด สุวรรณดีครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ ท่านผู้ชมอาจจะวันนี้เริ่มด้วยสปอต ธนาคารธกส.นะครับ ความเป็นมาอย่างไรธกส.เกี่ยวเนื่องกับศรัทธาชนสัมพันธ์นี้อย่างไรวันนี้เราเชิญ งานวิเคราะห์งานสินเชื่อกองทุนอิสลามนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของธกส.แล้วก็ให้การสนับสนุนยะตีมทีวีด้วยดีเสมอมานะครับในโครงการต่างๆจะได้เรียนเชิญให้ท่านพี่น้องพบกับ คุณมุสตอฟาหรือคุณวันชัยพฤทธิ์พจน์ครับขอเรียนเชิญพบกับพี่น้องทางบ้านครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านและก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ทางยาตีมทีวี นะครับที่ได้ ให้โอกาสและให้เกียรติกับกองทุนอิสลามธกส.นะครับ
ผมเชื่อว่าครับผมเชิญนะ
ได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องทางรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากับ ผมเรียกกันคุณพี่วันชัยนะฮะท่านมุสตอฟาเนี่ย กันเป็นอย่างดีนะครับหลายสถานีโทรทัศน์ได้นำ เรื่องราวของท่านเนี่ยออกอากาศนะครับธกส.เนี่ยแหละนะครับ วันนี้ ธกส.เนี่ยได้ขับเคลื่อนงานกองทุนอิสลามเนี่ยมากมายนะครับตามที่เราเห็นดังปรากฏตามภาพข่าวต่างๆแม้แต่งาน Bangkok Halal 2014 ASEAN Integration
ครับ
ก็ได้เข้าไปร่วมงานแล้วเป็นบูธใหญ่ที่สวยงามทีเดียวเป็นไงฮะวันนั้นท่านวันชัยไม่ทราบ
คอนทำรุนแรงครับ
ติดตามไหมฮะ
ก็เป็นที่น่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับว่าผมไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในปีนี้
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ทีมงานนะครับซึ่งเป็นน้องใหม่ก็อยากให้โอกาสทีมงานเขาได้มีโอกาสมาสัมผัสงาน
ครับ
แบบนี้นะครับในระดับชาตินะ
แม่ถ้ามานี่บูธธกส.นี่คึกคืนทีเดียวฮะ
ครับ
คนเข้ามาหมุนเวียนมีของแจกมี ต่างๆกิจกรรมมากมายทีเดียววันนั้น
ครับก็ได้รับข้อมูลนะทางอินเทอร์เน็ตนะที่
ครับ ครับ
ทางน้องๆส่งมานะครับก็เป็นที่ชื่นชมนะ
ฮะ ฮะ
ว่าการจัดงานค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
แล้วก็สถานที่ในการจัดงานเนี่ยปีนี้บูธธกส.ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อสถานที่ค่อนข้างดีนะครับและมี
ครับ
เสียงตอบรับ
ฮะ
นะครับถามหาค่อนข้างมากนะครับในงานนี้
<laughs> ครับ ฮะ ก็ ท่านผู้มีเกียรติครับ เป็นความร่วมมือก็ว่าได้นะครับงาน Bangkok Halal ที่ผ่านมาถือได้ว่าความสำเร็จนั้นต้องมอบให้ผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในงานมาเป็นผู้สนับสนุนหลักหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยท่านวันชัยมาเรื่องอะไรเมื่อสักครู่เห็นสปอตแวบๆแล้วฮะมีท่านจุฬาราชมนตรีให้เกียรติมาเป็นประธานพิธี
ครับผม
จะจัดงานอะไรครับเป็นงานแบบไหนอย่างไรเชิญเรียนให้พี่น้อง
ก็อยากจะมาบอกนะครับเชิญชวนพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศนะครับร่วมกันส่งต่อความดีในปีนี้เป็นครั้งที่2นะครับ เราได้มีโอกาสจัดงานนะครับเพื่อส่งต่อความดีเราเรียกว่ามหกรรมส่งต่อความดีเงินฝากรักษาทรัพย์ วาดีอะห์ นะครับกับกองทุนธนาคารอิสลามธกส.ซึ่งในปีนี้เราจะจัดกันที่
ฮะ
มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาในวันที่ 10 และ 11 พฤษภาคม 2557 นะครับเพื่อ เป็นการส่งต่อความดีให้กับพี่น้องที่มาใช้บริการเงินฝากรักษาทรัพย์กับธกส.ระบบอิสลามนะครับโดยการจับรางวัล
ครับ
นะครับมอบทุน นะให้ไปฮัจญ์16
ฮะ
ทุนแล้วก็อุมเราะห์อีก35 ทุนเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ
ครับ แม่ เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่กล่าวขานกันเลยฮะฮัจญ์อุมเราะห์ของธกส.เนี่ยเป็นแรงจูงใจให้ พี่น้องผู้ชมรายการก็ดีหรือสมาชิกหรือลูกค้าของธกส.เนี่ยเข้ามาฝากกันเป็นจำนวนมากมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าครับอุมเราะห์ฮัจญ์เนี่ยฮะท่านครับ
คำว่าเงื่อนไขมันไม่มีหรอกครับเงื่อนไขเพราะธนาคารเองนะครับได้ให้นโยบายนะครับในการที่จะร่วม ส่งต่อความดี
ครับ
คือทำอย่างไรให้พี่น้องของเราได้มีโอกาสไป มักกะฮ์สักครั้งหนึ่งนะครับโดยไม่อยากให้พี่น้องของเราต้องขายทรัพย์สินที่เป็นที่ดิน
อัลลอฮ์
ไร่สวนไร่นา
ครับ
นะครับเจตนามีแค่นี้นะครับ ฉะนั้นการที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากใช่ไหม
ครับ
นะครับธนาคารเองก็มีกองทุนอยู่เขาเรียกว่ากองทุนฮัจญ์และอุมเราะห์ นะครับเงิน
คือกองทุนนี้เนี่ยได้มาจากไหนอย่างไรนะครับ
มาจากผลการดำเนินงานคือกำไรส่วนหนึ่งที่ธนาคารได้มาจากธุรกิจ
ครับ
นะครับในพอร์ตของสินเชื่อระบบอิสลามนะครับนอกจากการแบ่งปันกำไรให้กับผู้ฝากมุดอรบะห์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็แบ่งเข้ากองทุน ซะกาต 2.5 เช่นกันนะครับแล้วก็กองทุนฮัจญ์และอุมเราะห์ปีละ 5%
ครับ
นะครับปีละร้อยละ5นะครับก็กองทุนมันก็เติบโต
อืม
แล้วผู้ฝากวาดีอาเองนะครับฝากรักษาทรัพย์นี่ของธนาคารฝากมาเป็น10 ปี
ครับ
นะครับเราเองกับธนาคารก็ไม่ได้มีภาระที่จะต้องจ่ายผลตอบแทนอะไรและผู้ฝากก็ฝากด้วยความปลอดภัยตรงนี้ตามหลักศาสนาอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับธนาคารเองก็ตั้งใจนะครับที่จะทำอย่างไร นะครับที่จะให้เงินกองทุนเนี่ยไปสนับสนุนพี่น้องในเรื่องในสิ่งที่ดีก็คือในเรื่องของการไปมักกะฮ์
ครับ ครับ
นะครับก็มีฮัจญ์กับอุมเราะห์แค่นั้นเองนะครับเราก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ฮะ กองทุนฮัจญ์อุมเราะห์ก็ได้จากธกส.ในกลุ่มของกองทุนอิสลามนี่แหละ
ครับผม
นะก็คือเงินในเฉพาะกองทุนอิสลามไม่เกี่ยวกับกองทุนอื่นนะครับ
ครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องครับนี่เป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ฝากวะดีอะห์ ด้วยนะครับไม่มีปัญหาอันใดเอาละครับในงานนอกจากมีจับ
ครับ
มีฮัจญ์อุมเราะห์แล้วยังมีอื่นๆอีกไหมฮะท่านครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเรามีองค์กร
ครับ
นะครับองค์กรศาสนาไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็สมาพันธ์โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้
ครับ
และก็ทางสอบต.นะครับและพี่น้องสื่อมวลชนในสายมุสลิมของเรานะครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานครั้งนี้นะครับในการเป็นแรงส่งมหกรรมส่งต่อความดีนะครับซึ่งในการจัดงานในวันแรกนะครับคือวันที่ 10 พิธีเปิดเราได้รับเกียรติจากท่าน จุฬาราชมนตรี
ครับ
นะครับได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับ และในงานวันนั้นในวันแรกก็จะมีการแข่งขัน
ครับ
นะครับตอบปัญหาศาสนาของเยาวชน
อ่า ครับ
จากโรงเรียนต่างๆนะครับ24 โรงเรียน
โอ้ครับ
ที่มาร่วมแข่งขันตอบปัญหานะครับเราก็มีทุนการศึกษาให้พร้อมกับเกียรติบัตรและก็มอบโล่ให้นะครับสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาศาสนาส่วนวันที่2 นะครับเป็นอีกแบบหนึ่งวันที่2นี่นะครับจะเป็นการแข่งขันประกวดอาณาชีต
ครับ ครับ
นะครับก็มี15 สถาบัน
อืม
นะครับที่มาร่วมการแข่งขันคล้ายๆเป็นการชิงแชมป์อาณาชีตระดับเยาวชนระดับมัธยมภาคใต้เลยงานนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่ามีการตั้ง รางวัลนะครับเป็นทุนการศึกษาให้ค่อนข้างสูงนะครับรางวัลที่1ก็
ฮะ
10,000 บาทนะครับก็มีทีมที่สนใจเข้ามาและมีการอบรมนะครับอบรมผู้ประกอบการโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม
ครับ
นะครับในภาคใต้คือ6จังหวัดภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับประมาณเกือบ200กว่าคน
อืมฮะ ครับ
นะครับที่จะมาร่วมงานนี้และในวัน ในวันที่2นะครับก็ได้รับเกียรติจากพระท่าน วันมัวหมัดนอมะทา
ครับ
นะครับก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเช่นกันนะครับ
แม่โอ้ธกส.จัดนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอย่างในกรณีของ แข่งขันกันตอบปัญหาศาสนาในระดับเยาวชน
ครับ
นะครับอันนี้วันแรกนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่าน จุฬาราชมนตรีนะครับอาจารย์อาซิซพิทักษ์คุมพลให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีนะครับส่วนที่สองนี่ท่าน
จุฬาราชมนตรี
วันมุฮัมมัดนอมะทาท่านเป็นอดีตประธานรัฐสภานะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมีการแข่งขันอาณาชีตเรื่องราวของมีการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนเอกชน
ครับ
อันนี้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
ธกส.เนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของเยาวชนและสถาบันการศึกษาท่านผู้มีเกียรติครับวันที่
10 11
10-11 พฤษภาคมนี้ ไม่ทราบว่าลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยไปได้ไหมไปร่วมงานได้ไหมครับท่าน
คืองานนี้นะครับผม พูดตั้งแต่แรกนะครับประกาศเชิญชวนพี่น้องมุสลิม ทั้งประเทศ
ครับ
นะครับมาร่วมส่งต่อความดีท่านอาจจะไม่ไปถึงมัสยิดกลางจังหวัดสงขลา
ฮะ
ก็ดูทางทีวี
ครับ
ทางยาตีมทีวีก็จะ
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดสดให้นะครับเพราะงานนี้ท่านที่มาทุกคนนะครับในงานนี้เรามีความตั้งใจที่จะมอบความสุข
ครับ
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานเพราะทุกท่านที่มาร่วมงานมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลพิเศษ ติด บ้านกลับบ้านติดไม้ติดมือไป
และกระซิบ เบาๆหน่อยนะ
นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับที่ธนาคารที่จะมอบให้กับผู้มาร่วมงานทั้ง2วัน
ครับ ทั้งสองวันนะ
นะครับวันละ50 ชิ้น
ครับ
เอาง่ายๆเลยนะครับ
โอ้โหวันละ50 ชิ้นนะท่านผู้เกียรติครับ 10-11 พฤษภาคมนี้นะครับที่มัสยิดกลาง จังหวัดสงขลานะฮะซึ่งเป็นสถานที่กว้างขวางทีเดียวนะครับในที่นั้นเนี่ยเราได้เคยไปร่วมงานกันหลายๆครั้งแล้วก็ทางธกส.เองเนี่ย มีความจริงใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของฮัจญ์เรื่องของอุมเราะห์แม่พี่วันชัยพูดชัดเจนไม่ต้องการให้พี่น้องของเราเนี่ยไปขายที่แล้วก็ไปทำฮัจญ์เนี่ยอยากจะให้รักษาไว้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย การทำธุรกิจเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเราและ
ครับผม
การพัฒนาการให้เจริญก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยนะครับแน่นอนสถาบันการเงินซึ่ง ทำตามระบอบแห่งอิสลามตรงนี้เนี่ยมีอะไรจะฝากไว้ช่วงท้ายนี้ครับพี่วันชัยครับเชิญฮะ
ก็อยากจะเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมของงานอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้บริหารโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในภาคใต้นะครับท่านมีโอกาสที่จะมาร่วม
ครับ
อบรมสัมมนาในงานนี้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับและในงานนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยม
นพนะครับ
นะครับนพเนี่ยนะครับก็ได้ยกทีมนะครับทีมนักเรียนที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนธนาคารอิสลาม
ฮะ ครับ
ที่ธกส.จัดตั้งไว้
นะ
นะครับที่หนองจอกนี่แหละ
ครับ
นะครับเขาจะไปโชว์งานนี้นะครับเป็นกิจกรรมโชว์และจะ present ให้ผู้บริหารฟังโดยที่ผมไม่ต้องไปพูดอะไรเลย
นะ ครับ
เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาในสิ่งเหล่านี้กับผู้บริหารโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์
ครับ
นะครับวันนี้มันจะพิสูจน์ได้เห็นว่าระบบการเงินอิสลามเนี่ยนะครับมันเริ่มซึมซับไปที่เยาวชนของเราแล้วนะครับฉะนั้นต้นแบบวันนี้จะไปโชว์ที่ภาคใต้ ฉะนั้น
แม่
นะครับในงานนี้ก็ถ้าพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นนะครับหรือท่านที่
<laughs> ครับ
ชมอยู่ทางบ้านผ่านยาตีมทีวีก็ดีนะครับถ้าท่านพลาดโอกาสนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดาย
ครับ กระซิบนิดนึงพี่วันชัยฮะ หนองจอกพิทยาสอนที่ได้ไปให้ความรู้เขาแล้วให้เขาพัฒนาตัวเอง ลอง แย้มสักนิดนึงฮะเขาจะไปทำอะไรกิจกรรมตรงนี้
กิจกรรมตรงนี้ก็คือหนึ่ง ไปเชิญชวนให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับ
ครับ
ให้ทำหลักสูตรในการปฏิบัติในเชิงปฏิบัติจริงคือตั้งธนาคาร
อืม
อิสลามเล็กๆน้อยๆในโรงเรียน
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากลำบากเลย
ครับ
นะครับซึ่งเด็กเหล่านี้เขาทำได้ฉะนั้นคนอื่นๆก็น่าจะทำได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียอะไรเลยซึ่งธกส.เองนะครับก็ให้การสนับสนุนทุกอย่าง
อืม ครับ อันนี้เนี่ยหมายความว่าเขาตั้งเองแล้วที่นพหนองจอกพิทยาสอนใช่ไหมฮะ
ครับผมตั้งมา 4-5 ปีแล้ว
อ๋อเหรอครับผมนะก็เป็นการปฏิบัติจริงครับท่านผู้ชมก็นี่คือต้นแบบอีกโรงเรียนหนึ่งที่นำเยาวชนเนี่ยนะครับเข้ามาสู่กรอบแล้วก็ธุรกิจการเงินแบบอิสลามเนี่ยจะต้องเติบโตและพัฒนาแน่นอนครับในอนาคตเนี่ยเราเห็นถึงอนาคตได้เลยอัลฮัมดุลิลละห์ครับดีใจครับที่ได้ร่วมมือกันกับธกส.ทีนี้พี่มชัยฮะการสร้างภาพลักษณ์ของธกส.ในอนาคตในฐานะเป็นผู้บริหารหลักนะครับของในส่วนของกองทุนอิสลามเนี่ยมีแนวทางการบริหารอย่างไรบ้างครับในอนาคตครับเชิญฮะ
คือในอนาคตในขณะนี้นะครับ ทางกองทุนอิสลามธกส.เองเราได้รับความร่วมมือจากสถาบันการเงินระดับชุมชนก็คือสหกรณ์อิสลาม
ครับ
ในประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ 35 กว่าสหกรณ์และกองทุนต่างๆอีกนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เราได้มีการร่วมมือกันนะครับที่จะพัฒนารูปแบบนะครับในการให้พี่น้องมุสลิมได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนทางเลือกของพวกเรานะครับได้มากขึ้นนะครับโดยการเพิ่มช่องทางนะครับทำงานร่วมกันระหว่างสหกรณ์เองกับกองทุนอิสลามธกส.เองนะครับในการเป็นพันธมิตรในการให้บริการก็ดีนะครับในการทำธุรกรรมร่วมกันก็ดีเช่นในอนาคตนี้นะครับเราเพิ่งจะ
ครับ
บรรลุข้อตกลงนะครับพูดคุยกันนะครับที่ธกส.จะเป็นผู้ทำในเรื่องของบัตร ATM
อ่า
ในระบบอิสลาม
ครับ
โดยเฉพาะ โดยผ่านเครือข่ายของ
อืม
สหกรณ์อิสลามทั่วประเทศนะครับตอนนี้ที่เราจะทำอยู่นะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อ๋อครับ
มันจะประกาศความแข็งแกร่งระบบการเงินอิสลามให้กับพี่น้องของเราฉะนั้นพี่น้องของเรานี่อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจหรืออาจจะคลางแคลงใจ
ครับ
ในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ขอให้พวกเรานี่นะครับ อดทนนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องมุสลิมเองในสังคมที่จะให้ความร่วมมือในการพัฒนา ระบบการเงินอิสลามถ้าเราบอกว่าเราปฏิเสธไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะครับความเติบโตความเชื่อมั่นอะไรต่างๆมันก็ไม่เกิด
ครับ
นะฮะใช่ไหมครับแม้กระทั่งสหกรณ์ศรัทธาชนเองของยาตีมก็มีนะครับขึ้นมาใหม่ๆก็ต้องมีคำครหาทั้งสิ้นแหละ
ครับ ครับ
นะครับแต่เราต่อสู้เราทำด้วยความอิคลาสตรงนี้นะครับความด้วยความจริงใจเพื่อใครครับเพื่อพี่น้องมุสลิมเราทั้งนั้นแหละ นะครับฉะนั้นไอ้ความคลางแคลงใจที่มันไม่ถูกต้องอะไรสงสัยก็ยินดีนะครับที่จะมาเสนอแนะชี้ช่องทางในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งธกส.เองยินดีรับฟังตรงนี้นะครับ
ครับ
นะก็อยากให้พวกเราเปิดใจและช่วยกันนะครับพัฒนาเพราะอย่างน้อยที่สุดในอนาคตวันข้างหน้าในปี 2558 นะครับที่
ครับ
AEC จะเข้ามานะครับนั่นคือการเปิดประตูอาเซียนนะครับเปิดประตูระบบเศรษฐกิจแบบอิสลามเกือบจะ 100% นะครับเมื่อถึงโอกาสนั้นมา
ครับ แหม คุยกับพี่วันชัยแล้วอยากจะคุยต่อนานๆนะครับแต่ว่าเวลาเราเหลือน้อยช่วงท้ายนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมครับธกส.โดยวิธีการจะร่วมมือกับ งานกับยะตีมทีวีและมูลนิธิศรัทธาชน ด้วยกับการสร้างภาพลักษณ์ลงไปเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าไปมอบข้าวสารอาหารแห้งไปมอบปัจจัยให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสเช่นนี้ฮะ
ยินดีครับ โดยภาพรวมนะครับกับสื่อของพี่น้องมุสลิมเราทุกสื่อนะครับทางกองทุนอิสลามธกส.ก็ให้ความร่วมมือทุกสื่ออยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรนะครับโดยเฉพาะคอนเซปต์ของยาตีมมันก็ชัดเจนในเรื่องของเด็กกำพร้า
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงกับคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้ก็คือการช่วยเหลือสังคมที่ด้อยโอกาสนะครับนั่นคือภาพลักษณ์ของธนาคารที่ทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ไม่ใช่ระบบอิสลามก็ตามนะครับในภาพลักษณ์ของธนาคารเราก็ทำอยู่แล้ว ยิ่งยาตีมทำแบบนี้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
นะครับผมก็เคยคุยกับอาจารย์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับขอ
ครับ
ให้บอก
อินชาอัลลอฮ์
นะครับและทุกงานที่ยาตีมมีนะครับก็จะมีธกส.อยู่ด้วยทุกครั้งนะครับขอให้บอก
อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะ
เดี๋ยวจะได้ทำแผนปีไว้ให้เลยนะครับท่านผู้เกียรติครับ งาน กองทุนอิสลามทางกกส.หรือเรียกเต็มๆนะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเคียงคู่รู้ค่าประชาชนถือเป็นการทำงานที่เข้าถึงประชาชน มากที่สุดอีกธนาคารหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าและโดยเฉพาะมวลชนกลุ่มชนของมุสลิมเนี่ยนะครับ เรื่องของฮัจญ์เรื่องอุมเราะห์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการให้จากธนาคารธกส.นี้นะครับแหมท่านผู้มีเกียรติครับอย่าลืมครับทิ้งท้ายด้วย งานของธกส.เนี่ยนะครับ ชื่องานอะไรนะพี่วันชัยนะฮะมากรรมส่งต่อความดี
มากับ ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ย ที่ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับท่านจุฬาราชมนตรีให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีวันแรกนะครับและท่านวันมัดนอมทาวันที่2รวมไปถึงกลุ่มคนยาตีมทีวีเราถ่ายทอดด้วยนะครับในช่วงเวลาวันนั้นนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสติดตามงานของ ธนาคารธกส.นี้นะครับเอาละครับเวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณารับชมรายการแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงอีกรายการหนึ่งนะครับ ศรัทธาชนสัมพันธ์วันนี้ผู้กองฟารุกจะเข้ามาพูดคุยกันในกิจกรรมการขับเคลื่อนงานของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าพี่น้องอยากจะทำบุญอยากจะช่วยเหลือแล้วก็ที่สุดแล้วงานเด็กกำพร้าวันเด็กกำพร้าวันผู้ศรัทธาหลั่งน้ำใจเนี่ยเราจัดขึ้นแน่นอนครับที่ราชมังคลากีฬาสถานลานพลาซ่าแห่งนี้นะครับวันเสาร์แรกของเดือนรอมฎอนก็น่าจะเป็นวันที่5กรกฎาคมนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันเสาร์แรกของเดือนรอมฎอนเรามาพบกันท่านใดจะออกร้านค้าจะบริจาคร่วมร้านค้ากับงานวันเด็กกำพร้านำรายได้เข้าสู่เป็นทุนการศึกษากับเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับก็ยินดีนะครับอีกสักครู่หนึ่งหลังจากละหมาดมักริบแล้ววันนี้ผมอับดุลรอชิดสวัสดีท่านวันชัยพฤกษ์พจน์นะครับหรือบังฮัจญีมุสตอฟานี่ต้องลาไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะคงจะได้กลับมาหรือวันที่ถ่ายทอดสดนะฮะ10 11ที่สงขลาอินชาอัลลอฮ์คงจะได้กลับมาพบกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้เตรียมพบกับมหกรรมส่งต่อความดีเงินฝากรักษาทรัพย์วาดีอะห์กับกองทุนอิสลามธกส.ต่อที่ 1 จับและแจกรางวัลไปทำฮัจญ์ฟรีจำนวน 16 รางวัล ต่อที่ 2 จับและแจกรางวัลไปทำอุมเราะห์ฟรีจำนวน 35 รางวัลพิเศษจับรางวัลวันละ 50 รางวัลมอบให้กับผู้ที่มาร่วมงานภายในงานพบกับการอบรมหลักสูตรโรงเรียนธนาคารอิสลามนิทรรศการโรงเรียนธนาคารอิสลามการแข่งขันตอบปัญหาศาสนาประกวดอานาชีตชมการแสดงอานาชีตระดับอาเซียนจากไบยินุนและร่วมต้อนรับประธานในพิธีพระท่านจุฬาราชมนตรี พากันมาชมช็อปชิมกับสินค้าฮาลาลมากมาย 10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ณมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรยิ่งฝากมากยิ่งมีโอกาสมาก